พี่ซันนี่ไม่มีหมดสวัสดีครับพี่ช่วงหลังนี่เออเสี่ยฟิว
สวัสดีครับ
ว.อุรชานี่ขูดรีดพี่เยอะเลยเหรอ
โอ้ไม่แล้วก็
ก็เห็นมาบำรุงมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อบำรุงอัดฉีดผมอัดฉีดหมูกระทะประจำ
เออ
<laughs> ครับเป็นเด็ก
อันนี้อัดฉีดเองนะแกไม่ได้ขูดรีดนะ
ไม่ได้บุรีอัดฉีดเองอัดฉีดเองเรานักมวยเหมือน
อ๋อเดี๋ยวข่าวไปลงเสียเสียหายหายอีก
นักมวยเหมือนน้องทุกคนเลยน่ารักเด็กท่านนี้น่ารักครับ
ครับ ก็อัดฉีดหมูกระทะตลอด
ครับผม
แล้วมีอะไรอีกมั่งพี่
ก็มีนมน้ำแดงแบรนด์อะไรเงี้ยบำรุงกันไป
มีเครื่องเกมด้วยปะ
มีเกมอ่ะคือช่วง
เกมอะไรแล้วนะ
คือเพย์โฟคือว่าช่วงช่วงโควิดเนี่ยเป็นของผมเองคือผมไม่ค่อยได้เล่นหรอกซื้อมาก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วแบบช่วงโควิดอ่ะเราก็ไม่อยากให้เด็กไปไหนไง
เออ อือฮึ
เพราะว่าเราคุยกับพี่ฟิวแล้วคือสั่งเด็กไม่ให้กลับบ้านสักคนก็คือก็อยู่ค่ายเล่นเกมไปเตะตะกร้อไปวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วอร์มร่างกายตลอดดีกว่าดีกว่าให้เด็กกลับมานอกแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเจอโรคอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไง
ครับ อือฮึ แล้วไฟล์นี้เพชรศิลานี่เป็นไฟล์สำคัญเจอกับสถานเมือง
โอ้
เป็นไงพี่อัดฉีดอะไรไปบ้าง
หนักใจนะอัดฉีดเนี่ยขออุบไว้ก่อนแต่ว่าถามว่าหนักใจไหมหนักใจนิดนึง
เครื่องบำรุงมีแน่นอน
มีบำรุงมีแน่นอนครับผมแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีตัวเงินไปเล่นด้วยส่วนตัวผมเองครับผมฝั่ง
อ่าแล้วทีมงานเนี่ย
เสริมพรวิวัฒน์
ทีมงานเสริมพรวัฒน์แล้วก็พี่ซันนี่เองตัวเงินคร่าวๆพี่
ก็หมายถึงเล่นใช่ไหมหรือว่ายังไง
ถึงห้าแสนไหมรวมๆกัน
ก็น่าจะไม่ถึงก็ต้องเกือบถึง
เจ็ดหลักไหม ไม่ถึงล้าน
ต้องต้อง ไม่ไม่ถึงล้านไม่ถึงล้านแต่ว่าแต่ว่าครึ่งล้านเนี่ยอาจอาจจะมีแน่นอน
อืม อืม
ครับผมครึ่งล้านอาจจะมีแน่นอนเพราะเราเป็นรองอะเนอะเขาต้องลองไว้ใช่ไหม
อืมอืมอืมโต๊ะเลสสะเทือนเลยนี่
เออประมาณนั้น เออ ต้องต้องลองไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่าพี่ก็ยังมั่นใจพี่มองไงบ้างคู่นี้พี่เป็นคู่ที่ดีนะ
ประมาณนั้น ผมว่าเป็นผมก็บอกว่าผมผมบอกให้ฟิลตลอดผมอยากให้เจอกันนะเพราะผมอยากรู้แต่ว่าประเด็นคือเอ่อเจอกันเนี่ยถามบางหลายคนบอกว่าเร็วไปนู่นนี่แต่ส่วนตัวผมว่าผมมองสู้ได้แต่แต่ก็ต้องดูว่าเด็กอ่ะก็ยังไม่ได้เจอของที่แบบหนักจริงแล้วคือไฟท์เนี้ยคือหนักจริง
อืม ครับ
คือแบบหนักสุดๆคือตอนเจอคาร์ฟก็หนักแต่ว่าคาร์ฟเขาก็เพิ่งเจ็บหนักมาใช่ไหมมันก็ไม่ใช่ช่วงร้อยเปอร์เซ็นต์ของปลาคาร์ฟไงก็เลยก็เลยเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าไฟท์เนี้ยก็ก็ถามว่าหนักใจไหมก็หนักแต่ว่าเจอกันก็สนุกดีผมมองว่าถ้าเกิดไม่โดนนับไม่โดนน็อกไม่แพ้แตกเนี่ยโอกาสชนะเราก็เปิดกว้าง
อืมถ้าทนได้ฝีมือกิน
ถ้าทนได้ฝีมือ
ฝีมือเรากิน
ฝีมือกินแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าทนได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง
อืมอืม
อืมอันนี้สำคัญเลยนะทนได้
น้ำหนักร้อยสิบสี่โอเคเนาะพี่เนาะ
ร้อยสิบสี่เหรอ
อยากได้สักสองปอนด์ไหม
เออ
หรือว่ายังไง
ผมผมมองว่า มันมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีคือถ้าได้สองปอนด์เนี่ยมันก็เป็นข้อดีอยู่แล้วเราได้เปรียบน้ำหนักถูกไหมแต่ข้อเสียตรงที่ว่าถ้าชนะมาก็เป็นข้อแบบไอ้นี่อีกพิพาทอีกแต่ถ้า
ครับ อ๋อแบบนี้ดีกว่า
อย่างนี้ดีกว่าคือต่อยกันแบบแฟร์ๆเลยเราน้ำหนักเท่ากันเพราะว่าเขาไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ตัวสูงกว่าเราอยู่แล้วไง
เออ
นึกออกไหมเออเขาก็ตัวเตี้ยกว่าเราอยู่แล้วก็ก็มวยก็น้ำหนักเท่ากันก็แฟร์ดี
อ๋อดูดูเราเราได้ใหญ่กว่าอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่ไม่น่า
ก็เลยไม่ต้องต่อน้ำหนักก็ได้
ใช่ส่วนตัวผมนะผมคิดว่าอย่างนั้น
ได้พี่
ครับผม
เอาฝากแฟนมวยหน่อยครับหลายคนกำลังลังเลอยู่แหมศิลาน่าลองไม่น่าลองพี่พูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยพี่
<laughs> ก็ อ่ะแล้วแต่คนชอบถ้าชอบหนักรุนแรงเนี่ยก็ต้อง
อืม
ต้องต้องตรงข้ามว่าหนักรุนแรงแน่นอนอยู่แล้วอันนี้ไว้ใจได้หัวใจร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับทางฝั่งผมก็ฝีมือจัดจ้านหัวใจร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันก็กำลังสดขึ้นมาก็แต่ก็เป็นรองแหละก็ยอมรับเป็นรองแน่นอนอยู่แล้วแหละก็แต่ไม่รู้อ่ะลองเป็นรองผมก็ลองอ่ะ
อ่า
อ่าครับผม
ต้นต้นนี่ไปก่อนไหมดูว่าความพลิ้ว
ผม อ่าต้นต้นไปก่อนไหมเออ
น่าจะไปก่อน
ยกไหนราคาถึงจะข้ามมาหาผมดีกว่า
<laughs> สามสี่หนักแรงที่เขาถ้าทนได้ยกห้านี่คุมเกมดีๆก็มีโอกาสนะพี่เนาะ
อ่า ใช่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 ครับต้องคุมต้องคุมเกมดีๆ
อ่าขอบคุณครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ